เรายึดไปหลายโต๊ะด้วย
<laughs> สวัสดีครับวันพฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมที่โรงเรียนวัดเขียนนะครับ อ่าโรงเรียน <coughs> เด็กก็มาเล่น <coughs> ซ้อมฟุตบอลจ้า สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเอาน้ำมาให้ใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณค่ะโอ้มีสปอนเซอร์ด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะตากล้อง
เอาไว้ตรงนี้
ตากล้องใช่ไหมเออตากล้อง <laughs> วางนี้ไว้ให้ครูได้วางเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับ ครับเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นวัดเขียนนะครับสิบสองปีชายส่วนฝั่งโน้นเป็นของสะอางนะครับสะอาง เอฟ ซี ในชุด เสื้อสีส้มนะครับ นะฮะ
ไปอยู่ตามโต๊ะ คอยเฝ้าให้หมามันมากิน
สดใส เขาให้วิ่งพร้อมกันไหม สดใสเขาวิ่งพร้อมกันไหมสดใส เป็นหัวหน้าภาษาอะไรวะเนี่ย ฟุตบอลต้องไปด้วยกันไม่ใช่ไปคนเดียวเดี๋ยวผีหลอก ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันครับครับ ยืดอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมยืดอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิม <coughs> ยืดขาแขนเหมือนเดิมครับยืดยังไงจับคู่กันก็ได้ ยืดใครยืดเราเลยจับคู่ก็ได้ อ่าครับ บรรยากาศนะครับให้เด็กๆเขาเล่นนะครับมีความสุข <coughs> การยืดแขนยืดขาครับฝึก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> ไอ้ไม่จับตัวน่ะจับจับมือเพื่อนจับคอเพื่อนด้วยทีละ <coughs> น้องก็หันหลังให้เดชสิลูก หันหลังให้เดชทีละหันหลังให้เดชมันจะได้ไม่ร้อนหรอก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนจันทชิตวันนี้ผมมาซ้อมที่โรงเรียนวัดเขียนนะครับมาอุ่นเครื่องนะครับ
กีฬาอะไรครับ
นี่คือนักกีฬาทั้งหมดของผมนะครับ
กีฬาอะไรครับเนี่ยทีมเราทีมเรากีฬาอะไรครับ
saarng fc ครับ saarng
saarng FC เออนี่มาแข่งจริงแล้วอุ่นเครื่องครับ
อุ่นเครื่อง
วันนี้คิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการเล่นเป็นยังไงบ้างครับคิดว่า
เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบ
มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราให้เล่นด้วยความมั่นใจเป็นนักกีฬาโอเคไหมครับ โอเค ย้อนเสนะครับฝึกเล่นสามเหลี่ยมจันกระจายบอล นะครับของสิบสองปีชาย นี่ฮะ จะมีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ก็เล่นตามศักยภาพ ตัวเล็กยังไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับนี่จัดระบบใหม่ทั้งหมดเลยตัวเล็กนะครับนี่ โอ้ไม่ตรงเลยครับ ยายไม่ตรงเลยครับแม่แม่น้อย เกตอยู่ฝั่งโน้นละเกตอยู่ฝั่งโน้นดิอยู่ฝั่งโน้นอ้อมมานี่ทีละเกต เออเร็วมานี่เกต เดี๋ยว ไปเปลี่ยนชุดแล้วดิ เออไม่เป็นไร อันนี้ฝั่งผู้หญิงนะฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเลยสีม่วงใส่ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
นะฮะ
โลกโลกเราไปไหน เอฟ ซี พี่เลยอ่ะ เอฟ ซี พี่เลยค่ะ
อันนี้รุ่นใหญ่ครับ <coughs> ย่างสิบสามปีผู้หญิงครับ ไปโน่นดิเฮ้ยไปโน่นดิปอนเตะไปโน่นไปโน่นวิ่งไปโน่นสิเตะไปไหนวิ่งไปโน่น stop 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 ฝึก